ปีนี้เขาติดลูกไม่ดกนะคะ แต่ข้อดีก็จะมีเหมือนกัน คือ ต้นที่สมบูรณ์เนี่ยเขาติดลูกไม่ดก แต่ลูกเขาจะใหญ่ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ เท่าไข่ไก่ละ ยังโตได้อีกนะคะเนี่ย นี่ลูกนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยค่ะ ยังไม่เข้ากะลาเลยใหญ่ขนาดนี้ละ ถ้าเขายังไม่เข้ากะลาเนี่ยเขายังจะใหญ่ได้อีกนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นถัดมา จะเล็กลงมาหน่อยแต่ว่า ไซส์นี้เขาจะไม่โตเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราสังเกตง่ายๆ ถ้าเขาออก ในกิ่งที่เขาสมบูรณ์นี่อย่างเงี้ยนะคะ อย่างนี้คือกิ่งค่อนข้างจะสมบูรณ์ ลูกเขาจะโต เขาจะได้อาหารครบ แล้วลูกเขาจะโต แต่ถ้ากิ่งอย่างเงี้ยนะคะ กิ่งเล็กๆ อย่างเงี้ยเหมือนกิ่งแขนงอะ่ะ แล้วเขาบังเอิญติดลูกอย่างเงี้ย ลูกเขาจะไม่โตนะคะ จริงๆ ลูกเขาจะใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับการสะสมอาหารของกิ่งด้วยค่ะ โอ้โห ลูกข้างบนใหญ่มากเลย ต้นนี้จะมีเรื่องของยางไหล นี่ค่ะ ยางไหลเป็นบางลูกไม่ถึงกับทุกลูก ยางไหลเนี่ยยังกินได้ไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าผิวเขาไม่สวยเราจะขายไม่ได้ราคา